สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำวันที่ 3 มกราคม 2569 กับดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบาทเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ครบ 109 ปี วันนี้เวลา 7:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการทรงบาทเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ครบ 109 ปี โดยมีนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อธิการบดี คณบดีคณะอักษรศาสตร์ ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบัน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และร่วมบำเพ็ญกุศลในการนี้ด้วย คณะอักษรศาสตร์เป็นหนึ่งใน4คณะแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีการจัดตั้งวันอักษรศาสตร์ขึ้น ตรงกับวันที่ 3 มกราคมของทุกปี เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาพระฤกษ์ตึกบัญชาการที่เป็นอาคารหลังแรกของมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2458 ตึกบัญชาการนี้ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นตึกอักษรศาสตร์หนึ่งและใช้เป็นอาคารเรียนของคณะอักษรศาสตร์เรื่อยมา กระทั่งได้มีการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็นอาคารมหาจุฬาลงกรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประกอบด้วยภาควิชา 11 ภาควิชา ทั้งยังมีศูนย์ความเป็นเลิศและศูนย์บริการทางวิชาการต่างๆ เปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรทั้งระดับปริญญาตรี โทและเอก หลักสูตรสำหรับบุคคลภายนอก รวมทั้งงานบริการสังคม เพื่อมุ่งพัฒนาวิชาการด้านมนุษยศาสตร์ที่ลุ่มลึก และทันโลกทันสมัย โดยเฉพาะมนุษยศาสตร์ดิจิทัล สร้างบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจในวิชาการด้านมนุษยศาสตร์ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศ พร้อมมีทัศนคติที่สอดคล้องกับความเป็นพลเมืองโลก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเข้าศึกษาในคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี 2516 ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาประวัติศาสตร์และระดับปริญญาโทสาขาวิชาบาลีสันสกฤต โอกาสนี้ทอดพระเนตรสินค้าของมูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งปีนี้ได้เชิญภาพวาดฝีพระหัตถ์ปีนักษัตรมะเมียบนเสื้อโปโลคอปกและกระเป๋าผ้าลายม้าน่ารักสีสันสดใสพร้อมกับข้อความว่าปีมะเมียม้าขยันม้าลาย เหรียญที่ระลึก70 พรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดทำขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 วางจำหน่ายเพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระราชวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา 6:53 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดราชสิทธารามรวม8รูปโดยมีหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคนเสด็จในการนี้ด้วย สำหรับธรรมเนียมการบำเพ็ญกุศลแก่ผู้ล่วงลับในวาระ7วัน15วัน50วันและ100วันมิได้เป็นเพียงขนบธรรมเนียมทางศาสนาที่สืบต่อกันมาเท่านั้นหากยังเป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับผู้ล่วงลับรวมถึงเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูความระลึกถึงและความเชื่อในอำนาจแห่งบุญกุศลที่เชื่อว่าสามารถเกื้อหนุนดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี เวลา 18:48 น.หม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามทั้งนี้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมทุกวันทั้งกลางวันและกลางคืนจนครบ100วัน โดยในช่วง100วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีหมายกำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารครบ7วัน ปัณรสมวารครบ 15 วัน ปัญญาสมวารครบ 50 วัน และสัตมวารครบ 100 วัน ถวายพระบรมศพ เวลา 10:50 น.พลเอกบัณฑิตมาลายอริสูรองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดระฆังโฆสิตารามรวม8รูปณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง การสวดพระอภิธรรมพระบรมศพจะนิมนต์พระพิธีธรรมจากวัดหลวงทั้ง10วัดคือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดราชสิทธารามวัดระฆังโฆสิตารามวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดอนงคารามวัดสะเกตวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดบวรนิเวศวิหารและวัดประยุรวงศาวาส และเวลา 16:50 น.นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดระฆังโฆสิตารามบทสวดพระอภิธรรมที่ใช้เนื่องในการพระบรมศพและพระศพเป็นบทสวดพระอภิธรรมทำนองหลวง7บทหรือ7คัมภีร์ประกอบด้วยพระธรรมสังคณีพระวิภังค์พระธาตุกถาพระปุคละบัญญัติ พระกถาวัตถุพระยมกะและพระมหาปัฏฐานปัจจุบันมี4ทำนองได้แก่ทำนองกะทำนองเลื่อนทำนองลากซุงและทำนองสรพัญญะ ประชาชนทุกหมู่เหล่าเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดทั้งวันนี้พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนจากจังหวัดต่างๆอาทิ เพชรบุรีเพชรบูรณ์ระนองและพะเยา รวมถึงในกรุงเทพมหานครเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้เข้าถึงสิทธิมนุษยชนและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะเชื้อชาติหรือศาสนาทรงเล็งเห็นความสำคัญในคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้ประชาชนมีความก้าวหน้าทางสังคมและมาตรฐานชีวิตที่ดีขึ้นทรงอุทิศพระวรกายทรงงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนจนเป็นที่ประจักษ์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2569 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 มกราคม 2569 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานพระราชปณิธานด้วยพลังแห่งรักคู่พระบารมีใต้ร่มพระบารมีกองทุนแม่ของแผ่นดินพลังต้านภัยยาเสพติดเพื่อแผ่นดินใดที่ปลอดภัยมั่นคงและยั่งยืนติดตามในสารคดีใต้ร่มพระบารมีซึ่งวันนี้เสนอตอนใต้ร่มพระบารมีกองทุนแม่ของแผ่นดินพลังศรัทธาสู่ความยั่งยืนติดตามกับคุณสมพิศบุตรสาระค่ะ
โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ถือเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปัจจุบันนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งสองพระองค์ ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดแนวทางแห่งพระราชดำรินำพาพลังไทยทุกชุมชนได้ร่วมกันต่อต้านปัญหายาเสพติด พร้อมพระราชทานขวัญและกำลังใจ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันพัฒนาความเข้มแข็งด้วยพลังไทยชุมชนที่เข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างยั่งยืนค่ะ
เมื่อพ.ศ. 2546 ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้นำเงินนี้ไปสมทบกับงบประมาณของสำนักงาน จัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติดขึ้น โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
ใต้ร่มพระบารมีแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย กองทุนแม่ของแผ่นดินได้ถือกำเนิดขึ้นจากสายพระเนตรอันยาวไกล ท่ามกลางความท้าทายของสังคมไทยจากปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นภัยใหญ่ที่บั่นทอนความสุขสงบของประชาชนทั้งชาติ แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากวันนั้นจนถึงวันนี้กองทุนแม่ของแผ่นดินจึงเป็นเสมือนเกราะป้องกันภัยด้วยพลังศรัทธาของชุมชนในการต่อสู้กับปัญหายาเสพติดและสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมไทยมาโดยตลอด สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณยังคงดำเนินต่อไปไม่สิ้นสุด ด้วยวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2567 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ท่ามกลางความปลื้มปิติของปวงชนชาวไทยทั้งหลาย เหนือสิ่งอื่นใด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำรัสอันทรงคุณค่ายิ่งและนำไปสู่พลังศรัทธาของการขับเคลื่อนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน
เป็นวาระ ที่โครงการ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ดำเนินงานมาครบ 20 ปี ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดี และความชื่นชม ที่ท่านทั้งหลาย มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานร่วมกัน มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนอง พระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปฏิบัติงานทุกคนและสมาชิกชุมชนทุกแห่งทั่วประเทศจะมีกำลังใจและร่วมมือร่วมงานกัน ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เพื่อสร้างอนาคต ที่ดี ให้แก่สังคมและชาติบ้านเมืองสืบไป
พระราชดำรัสในครั้งนี้คือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานและชุมชนเครือข่ายของกองทุนแม่ของแผ่นดินทั่วทั้งประเทศที่จะรวมพลังเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายเพื่อนำพาสังคมไทยห่างไกลยาเสพติดดังได้ประสบความสำเร็จในหลายพื้นที่เช่น กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองยาง ตำบลท่าชนวน อำเภอกงไกรลาด จังหวัดสุโขทัย กองทุนแม่ของแผ่นดินได้สร้างทีมนางฟ้าท่าชนวน รวมพลังจากภาครัฐ ประชาชน และสถาบันศาสนา เพื่อดูแลแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยระบบคุมบ้านเข้มแข็ง จนชุมชนกลับมาสงบสุขและพึ่งพาตนเองได้
ลงพื้นที่รีเอ็กซเรย์ทุกครัวเรือน จนทำให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยระบบคุ้มบ้านนะครับของหมู่ที่ 9 บ้านคลองยางประสบความสำเร็จโดย นำเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินใช้ในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ในขณะที่กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหัวควร ตำบลท่าหมอไซ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา กองทุนแม่ของแผ่นดินได้น้อมนำหลักธรรมาภิบาล 6 ประการ และหลัก 3 ท คือ ทีม ธรรม ทุน มาใช้ในการบริหารจัดการหมู่บ้าน ก่อให้เกิดพลังความร่วมมือที่เข้มแข็ง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพร้อมยืนหยัดต้านภัยยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ปัญหายาเสพติดก็ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่มีการแพร่ระบาดในหมู่บ้านนะครับ ทีนี้เมื่อปีพ.ศ. 2551 นะครับบ้านหัวควนหมู่ 11 ท่าหมอไซก็ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานนะครับ ซึ่งเป็นเงินของสมเด็จพระราชินี แล้วก็ทางหมู่บ้านนะครับ ก็ได้นำเงินขวัญถุงพระราชทาน 8,000 บาทนะครับ ไปร่วมสมทบกับเงินของชุมชนมาสมทบเพิ่มนะครับ แล้วก็นำเงินนี้นะครับมาจัด แก้ปัญหายาเสพติด
ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นมากกว่ากองทุนเงินตรา หากแต่เป็นกองทุนแห่งศรัทธา กองทุนแห่งความรัก และความสามัคคีของคนไทย ภายใต้ร่มพระบารมี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประสบกนิกรชาวไทย และพร้อมพระราชทานความช่วยเหลือสังคมไทยให้ห่างไกลยาเสพติด ดังนั้นวันนี้กองทุนแม่ของแผ่นดินยังคงเป็นรากฐานแห่งความเข้มแข็งของสังคมไทย และเป็นพลังศรัทธาที่จะนำพาประเทศไทยก้าวข้ามปัญหายาเสพติด สู่ความผาสุกและความยั่งยืนใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์อย่างมั่นคงตลอดไป บนเส้นทางแห่งพระราชกรณียกิจในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงล้วนก่อคุณูปการอันใหญ่หลวงให้กับคนไทยและผืนแผ่นดินไทย นับจากนี้พวกเราปวงชนชาวไทย มารวมพลังกันเพื่อสืบสานแนวพระราชดำริกองทุนแม่ของแผ่นดินให้มีความเข้มแข็งเพื่อพัฒนาชุมชนไทยในทุกท้องถิ่นห่างไกลยาเสพติดโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยอย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อน สวัสดีค่ะ